ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งปันทั้งหมด4องค์นะครับ บางองค์ก็หลุดจองอย่างว่านะครับ เนี่ยองค์นี้ก็หลุดจองนะครับเนี่ยเหลืออยู่องค์เดียวนะครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับสมเด็จ ฐาน3ชั้นนะครับนี่ฮะ ปี15นะครับนี่ฮะ นี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันนี่ฮะ เป็นหมึกแดงนะครับนี่ฮะดูขอบตัดนะครับนี่ฮะขอบปิ้นธรรมชาตินะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อพิเศษนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับอันนี้ก็หลุดจองนะครับมีคนจองไว้แต่ เนี่ยก็บิ่นธรรมชาตินิดหน่อยนะครับ แต่ ไม่ได้มาเอานะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับนี่ สมเด็จหลังพระศิวลีนะครับนี่ฮะ นี่สมเด็จหลังพระศิวลีพิมพ์เอวเล็กนะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เอวใหญ่นะมีเอวเล็กกับเอวใหญ่นะครับนี่ฮะ ตรงนี้จะมีกำไลนะครับเนี่ยตรงข้อแขนถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ยสมเด็จหลังพระศิวลีนะครับ นี่ณชาลีตินะครับ มีพระศิวลีนะครับขออะไรก็ได้นะครับเรื่องโชคลาภดีมากนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้พระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันพิมพ์คะแนนปี15นะครับเนี่ยฐาน3ชั้นนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับนี่ฮะ องค์จะหนาพอสมควรนะครับเนี่ยขอบข้างตัดเรียบร้อยนะครับนี่หลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับ เนี่ย แล้วก็ องค์สุดท้ายวันนี้นะครับ นี่ฮะองค์สุดท้ายองค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับหลังพระศิวลีนะครับนี่ฮะ นี่ฮะหลังพระศิวลีพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ นี่หายากนะครับถือว่าหายากนะครับพระสมเด็จ พิมพ์คะแนนหลังพระศิวลีนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ไลน์พรชัยไทรงามนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ